ตอนที่ 1 ณ บ้านเลขที่ 114 เทศบาลเมืองหัวหิน ตั้งอยู่ณบ้านเลขที่ 114 ถนนเพชรเกษม อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองหัวหิน แล้วมีหน้าที่อะไร ทำไมเราต้องมาติดต่อราชการที่นี่ ในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจอำนาจหน้าที่ของเทศบาล กับเล่าความในตอนที่ 1 ณ บ้านเลขที่ 114 กันครับ เทศบาลเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งถือเป็นหน่วยงานราชการที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดรูปแบบหนึ่ง โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนในเขตท้องถิ่นได้เลือกตั้งผู้แทนของตนเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้บริหารท้องถิ่น หรือเป็นสมาชิกสภาเทศบาล มีอำนาจอิสระในการบริหารจากรัฐได้ในระดับหนึ่งตามขอบเขตที่กฎหมายกำหนดทั้งในเรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง การบำรุงทางบกและทางน้ำ รักษาความสะอาดของถนนหรือทางเดินและที่สาธารณะ รวมทั้งกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล ป้องกันและระงับโรคติดต่อ จัดให้มีเครื่องใช้ในการดับเพลิง ให้ประชาชนได้รับการศึกษาอบรม ส่งเสริมการพัฒนา สตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ บำรุงศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น ตลอดทั้งหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายบัญญัติให้เป็นหน้าที่ของเทศบาล เทศบาลเมืองหัวหิน ครอบคลุมดูแลรับผิดชอบ 2 ตำบล คือ ตำบลหัวหิน และตำบลหนองแก่ พื้นที่รวม 86.36 ตารางกิโลเมตร มีชุมชนทั้งหมด 39 ชุมชน มีสถานศึกษาในสังกัด 7 โรงเรียน และ 2 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีการบริหารจัดการเพื่อสร้างความเข้าใจและรับผิดชอบในการพัฒนาท้องถิ่นตามวิสัยทัศน์ หัวหิน เมืองแห่งความสุข โดยปัจจุบันแบ่งหน้าที่เป็นส่วนราชการ 10 กอง 2 สำนัก 1 หน่วยงาน และกิจการเทศพาณิชย์ 2 แห่ง มุ่งเน้นสร้างสรรค์ผลงานด้านต่างๆ เพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นและร่วมกันพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งในวันนี้เราจะมาเล่าความในถึงกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเป็นส่วนราชการแรกกันครับ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมีหน้าที่หลักด้านการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรคติดต่อ การรักษาพยาบาล การจัดการด้านสุขาภิบาล สิ่งแวดล้อม และการให้บริการด้านสาธารณสุข หากเราจะขายของตั้งร้านอาหาร เราต้องติดต่อขอใบอนุญาตจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร หรือสถานที่สะสมอาหาร การขอต่อใบอนุญาตจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ ในกรณีที่เราได้รับความเดือดร้อนจากเหตุรำคาญ ไม่ว่าจะเป็นแสง สี เสียงดัง กลิ่นรบกวน ควันไฟจากการเผาไหม้ ปัญหาฝุ่นละออง เหตุรำคาญจากการเลี้ยงสัตว์ น้ำเสียจากอาคารบ้านเรือน ทำให้รับความเดือดร้อนจากกลิ่นเหม็น การขอพ่นสารเคมีพ่นหมอกควันกำจัดยุง ตลอดทั้งจับสุนัขจรจัด ก็สามารถประสานเจ้าหน้าที่กองนี้ได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องการขอตั้งถังขยะตามจุดต่างๆ หรือขอให้จัดเก็บขยะบริเวณจุดที่มีขยะล้นถังสำหรับกรณีที่ต้องเก็บค่าธรรมเนียมคือ ขยะที่เกิดจากการตัดกิ่งไม้ในบ้านเรือน หรือของใช้จำพวกเฟอร์นิเจอร์ที่มาวางทิ้งไว้ กรณีเช่นนี้หากรถขยะไม่เก็บก็ไม่ใช่ความผิดของเทศบาลนะครับ ซึ่งผู้ที่ต้องการให้จัดเก็บขยะประเภทดังกล่าว สามารถติดต่อได้ที่งานรักษาความสะอาดครับ ในระยะ 2 ปีที่ผ่านมากองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมก็ได้สร้างผลงานจนเป็นที่ประจักษ์และสร้างความภาคภูมิใจให้กับหน่วยงาน อันดับแรกคือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนระดับประเทศประจำปี 2563 ซึ่งกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้จัดพิธีมอบรางวัลและเผยแพร่ผลงานด้านนวัตกรรมเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติแก่เทศบาลที่มีความมุ่งมั่น พัฒนาจนได้รับการคัดเลือกเป็นเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับประเทศ เป็นแบบอย่างที่ดีมีแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมให้แก่เทศบาลอื่นๆทั่วประเทศ โดยทำพิธีรับรางวัลผ่านระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ณ ห้องประชุมนเรศดำริ สำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน ผลงานที่น่าภาคภูมิใจชิ้นนี้เป็นผลพวงมาจากการเข้าร่วมประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนประจำปี 2562 ซึ่งเทศบาลเมืองหัวหินได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนประจำปี 2562 ระดับภาคจนได้รับสิทธิ์เข้าร่วมการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับประเทศประจำปี 2563 และได้รับรางวัลในที่สุด ผลงานต่างๆเหล่านี้สอดคล้องกับนโยบายการบริหารงานของนายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ที่มุ่งเน้นความสำคัญของการพัฒนาเมืองควบคู่ไปกับการจัดการสิ่งแวดล้อม สร้างการมีส่วนร่วมในการลดผลกระทบจากการเปลี่ยนสภาพภูมิอากาศ แก้ไขปัญหาโลกร้อน และสร้างเมืองที่สมดุล เมืองประหยัดพลังงาน และเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืน ภายใต้วิสัยทัศน์ หัวหิน เมืองแห่งความสุข